เอาละครับทีนี้ผมก็มาถึงภายในตัว R ห้าร้อย นะครับเป็น มาพามาชมออปชันนะครับแฟนๆ ครับแล้วก็อยู่กับอาจารย์ท่านเดิมนะครับก็ เดี๋ยวจะพาดูออปชันนะครับรถคันนี้เนี่ยมีออปชันอะไรบ้างนะครับสำหรับตัว R Series นะครับหัวเก๋ง R Series R ห้าร้อย ก็เป็นเกียร์ Opticruise นะครับมีออโต้แบบขาคลัตช์นะครับ อย่างที่อาจารย์แกรีวิวไปนะครับ H Hill Hill ก็คือขึ้นเขานะครับ อ่า อ่าส่วน Traction Control นะครับมีระบบมีถ่ายเทน้ำหนักมีระบบขับเคลื่อนสองเพลามีนะครับยิงเพลาข้างนะครับเป็นสวิตช์เป็น safety ด้วยนะครับก่อนจะใช้เนี่ยต้องปลด safety ก่อนนะครับจะจะไปกดใช้สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับเดี๋ยวรถจะมีปัญหานะครับ ถ้าเพลาขาดนี่ก็หลายแสนนะครับไม่คุ้ม นะครับแล้วก็จะมี ฝั่งนี้ มีอะไรบ้างก็ ที ซี นะครับอ่าแล้วก็มี พี ที โอ ด้วยคันนี้นะครับอ่าเบรกไอเสีย อ่าเช็คไอ้ควันนะครับ ไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับไฟแป้นพ่วงนะครับอ่า แล้วก็เบรกมือธรรมดานะครับ standard อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไล่ฝ้านะครับ เปิดไฟในหัวเก๋งก็ยังติดนะครับนี่ภายในก็ติดอ่า ปิดปุ๊บนี่ปิด แอร์ก็ปกตินะครับ ปกติแอร์เย็นแอร์ร้อนนะครับเปิดสวิตช์ว่าไปนะครับฮีเตอร์มีนะครับ เป่าเท้าเป่าหน้านะครับแอร์พัดลมเบอร์สี่นะครับแล้วก็แผงวงจรตัวนี้มันยาวเนาะก็สามารถดึงมีที่เคลียร์บุหรี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ วางนะครับ หน้าปัดก็เป็นรุ่น gen gen สองนะครับเพราะว่า gen แรกเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวนะครับสีเขียวหมดเลยนะครับแต่รุ่นนี้จะเป็น gen ถัดมานะครับ สีขาว ถ้าเป็น อาร์ สองพันสี่ มันจะเป็นรุ่นเปิดตัวจะเป็นสีเขียวนะครับรุ่นนี้เป็นสีขาวเป็น gen ที่สองนั่นเองนะครับ อ๋อ cruise control นะครับแล้วก็เลือกเมนูนะครับ เป็นไงพี่หัวใหญ่ไหมเราทำอะไรสะดวก
ก็ใหญ่นะ เดี๋ยวลองยืนให้ดู
ครับเดี๋ยวให้อาจารย์ก็ยืนดูนะครับว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะครับ แล้วก็หัวแตะเพดาน
อันนี้ก็ยืน ยืนปกตินะ
โหนี่พี่ยืนได้เลยนะครับนี่คือ
ก็ก็อาจจะมีก้มนิดนึงบ้างอ่าแต่ก็ถือว่ายืนค่อนข้างยืนได้สะดวก อันนี้สูงประมาณร้อยแปดสิบ
โอ้โหร้อยแปดสิบนะครับนี่ ที่นอนกว้างนะครับคันนี้ที่นอนกว้างมันติดพื้นเลยที่นอนอ่ะ นอนน่าจะสบายกว้างกว้าง
ก็ถือว่ากว้างอยู่ก็เวลาทำอะไรก็ค่อนข้างสะดวก ถือว่าสะดวกดีในระดับหนึ่งกระจกกว้างอะไรกว้าง โดยรวมกว้าง
กว้างครับกว้าง
แต่ก็ได้ในเรื่องของความสูงขึ้นมาก็เลยทำให้มองดูสภาพโดยรวมรถก็กว้างขึ้น
โถง
นั่นเอง
คันนี้โถงอ่านะครับพื้นข้างล่างก็ เป็นตัววางพื้นเรียบนะครับพื้นเรียบก็มีลิ้นชักอ่าลิ้นชักมีลิ้นชักเขามีอยู่ตรงนี้
ก็อาจจะ
มันรกหน่อย
ไม่เรียบไม่เรียบมาก ไม่เรียบมาก แต่ก็ถือว่า ค่อนข้างโอเค คือเก็บคงเก็บของเก็บอะไรได้
ลิ้นชักมีครับด้านล่างเขาเขาถอดไปแล้ว
อ่า ลิ้นชักมีอะไรมีอยู่แล้ว
แต่ก่อนรู้สึกจะเป็นตู้เย็นตรงนี้เป็นตู้เย็นแต่ก่อนเป็นตู้เย็น คันนี้ option มันครบนะครับ คือมีทุกปุ่มเลยนะครับเซตอะไรต่างๆ โดยรวมถือว่าเป็นสเปค full นะครับ full option นะครับ เอ่อแต่คันนี้มันเป็นรถเอ่อมันมันธรรมดาเนาะก็เลย retard ก็เลยไม่มีคันนี้คันนี้ไม่มี retard นะครับ
ถ้าคันนี้อย่างที่บอกคันนี้ถ้าสังเกตดีๆ ช่วงคอนโซล
ใช่ยาวมากเลย
จะยาวจะยาวกว่าอ่าตัวปกติ
ยาวมาก
หนึ่ง step ก็ถ้าเป็นตัวปกติจะยาวอยู่ประมาณแค่นี้
ใช่ครับ
แต่ตัวนี้พิเศษคือจะยาวเพิ่มขึ้นมา
ใช่
ส่วนนี้เลยก็ยาวประมาณหนึ่ง step ก็น่าอยู่ประมาณคืบหนึ่ง
ครับ
อ่าก็ถือว่ายาวเพิ่มมากขึ้น
อ๋อมีตัวที่อ๋อเสียบไฟเนาะ แล้วก็เสียบตรงนู้น ตรงนี้ ส่วนข้างบนก็เป็นไอ ไซเรนเอาติดด้วยนะครับนี่ ตัวเสริมนะครับแล้วก็วิทยุต่างๆช่องเก็บของ แล้วก็มีตัว ม่านปิดหน้านะครับคันนี้มันจะเป็นโทนสีน้ำตาลนะครับโทนสีน้ำตาลแบบว่ามันจะหรู นะครับมาในยุคนั้นนะถือว่าหรูมากๆครับยุค รุ่นนี้มาแรกๆครับคันนี้เป็น มาเต็มนะครับแล้วก็โทนน้ำตาลเนี่ยข้างในเนี่ยนี่เดิมเขาเลยนะครับเนี่ยที่เห็นเดิมของของมันจะแปลงนะครับที่เห็นเนี่ย ผนังต่างๆไฟเลี้ยว ไฟสูงไฟต่ำนะครับปรับระดับเอา แม่ จัดว่าจัดเต็มจริงๆคันนี้ โอเคครับเดี๋ยวเอาไว้เท่านี้นะครับนี่ครับออปชั่นภายในแบบเบื้องต้นนะครับเดี๋ยว เรามาสรุปผลกันนะครับตอนตอนกลับเนาะเดี๋ยวตอนกลับก็จะมีการถ่ายอะไรเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวติดตามกันตอนต่อไปนะครับ อยู่ที่ สะพานเลยครับพี่
พระรามเก้า
พระรามเก้านะครับตอนนี้พี่ก็นั่งขัดสมาธิเท่
พระรามเก้า
ๆอ่า ตอนนี้ ลูกพี่ขึ้นเกียร์อะไรครับโทษที
อะไรนะ
ดันเกียร์อะไรอยู่ครับโทษทีตอนนี้
เกียร์สิบครับ
เกียร์สิบอ่าเกียร์สิบ
เจ็ดสิบอ่าอันนี้พี่พี่เขาจะขับออโต้
อ่า
ขับออโต้
พี่ขับออโต้นะครับ แต่สไตล์เนาะความชอบ อ๋อ manual manual manual
โอ้ผมไม่ได้อยากใช้ รอบมันเยอะ
ใช่จริงอ่านี่คือนี่คือข้อเสียของเอารุ่นเก่า
อ๋อ อ๋อความสูง เอาละครับ ก็เป็นไงบ้างพี่รถเบา
รถเบาก็ ก็ได้อยู่นะ ก็คือรอบที่ใช้ก็ ไม่จำเป็นต้องหนึ่งพัน
ครับ
มันก็ไปเหยียบปืดปืดปืดไปเลย
ครับ สบายสบายเนาะ
ได้
กำลังลดเหลือ
เบรกมันจะ เนิบๆเลยนะ
อ่า
เริ่มเลย
หน้าทิ่มเลย
รถเอเอสจับจะวูบเลย ดูดเลย ติดมันนิ่มดูด
<laughs> ครับ
จืดจืด ขึ้น พยายามเตือนแล้วเบรกไม่อยู่ก็บอกว่าระวัง ทีก็แข็งเลย
อืม โอ้ควันกลบเลยคันนั้น
ก็เร่งนะ
อืม นี่รถเบานี่ก็ออกตัวเร็วเร็วเลยเนาะ
เร็วเลย
สบายสบายเลยเนาะ
เออ
รถหนักก็เร็ว รถเบาก็เร็ว เร็วฉิวเลย เป็นไงบ้างพี่หลังจากได้ขับแล้วขับไปหนักกลับรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึก ประทับใจนะ
ครับ
ประทับใจตรงที่ในเรื่องหนึ่งในเรื่องของ อย่างที่รู้กันอยู่เนื่องจากรถ ห้าร้อยแรงม้า
อ่าครับห้าร้อยแรงม้า
กำลัง ดีมาก อ่าพูดง่ายๆคือแรงบิดที่ได้มามาในรอบต่ำจากสิ่งที่ได้เจออย่างเช่นตอนขึ้นสะพานภูมิพลอ่าขึ้นสะพานกาญจนา กับรถหนักสี่สิบสองตัน
ครับ
ขึ้นที่เกียร์สิบเอ็ด แล้วรอบแค่พันต้นๆ อ่าโดยที่รถรถเราไม่ต้องเค้นเลยเลย นี่คือข้อดี ถามว่าตัวรถ หลายๆคนอาจหลายๆหลายๆคนอาจจะ มองว่ารถ แรงม้าสูงย่อมกินน้ำมันเยอะ แต่ถ้าขับ เรารู้หลักหลักวิธีการขับเรารู้และเข้าใจในเรื่องของตัวรถ ผมกล้าพูดเลยว่า save น้ำมันได้นะ save น้ำมันได้อย่างตอนขาไปผมก็ทำ rate ได้ค่อนข้างโอเค และขากลับวิ่งมาแค่ยี่สิบโลอะ rate ก็ถือว่าดีด้วย อ่า rate ถือว่าดีด้วยไม่น่าไม่น่าเกลียดไม่ขี้เหร่
นี่แหละครับ
แต่เนื่องจากในลักษณะของตัวงานเนี่ยลักษณะของตัวงานอาจจะเหมาะกับงานที่เช่น
พลังวี แปด
วิ่งไปทางบอเต้น
อ่า
บอเต้นหรือไม่ก็ไปทางแม่สอดที่ทางเขาเยอะๆอ่าแล้วงานอาจจะเป็นพวกงานที่หนักไปหนักกลับ ถึงจะคุ้มกับประสิทธิภาพของตัวรถ
อืม
ถ้าให้คะแนนกับ ตัวรถเต็มสิบ ผม ให้แปด
อื
ให้แปดเพราะอะไรครับอีกสองคะแนนอาจจะ คืออาจจะงาน ไม่ ถ้าเทียบกับตัวรุ่นเรือธงรุ่นอื่นๆที่ อะไรเช่นตัวสามหกศูนย์หรือตัวสี่ร้อย สี่หนึ่งศูนย์ ก็อาจจะสู้ไม่ได้ในเรื่องของความหลากหลายของงานที่นั้นที่จะเหมาะกับ โจทย์ในบ้านเรามากกว่า แต่ถ้าเป็นงาน งานยิงยาวๆข้ามแดน คันนี้ครับตอบโจทย์แน่นอนข้ามแดนแล้วก็
อ่า
ทางเขา พูดง่ายๆทางเขามาเหอะคันนี้
ไม่กลัวใคร
พูดเลยว่าแนะนำ ถ้า
รถมันแรง
คุณมีงบถึง
อ่าครับ
อ่ามีงบถึง จัดเลย
ครับ
นะครับ รถออกแบบมาเพื่องาน พวกนั้นโดยเฉพาะ ถ้าเราลองขับแล้วลองขับแล้ว คุณจะรู้เลยว่างานพวกเขางานอะไรพวกนี้ ชิลมากเลย อ่านี่คือสิ่งที่ได้ประสบพบเจอจากในการทดลอง วิ่งในเที่ยวนี้นะครับ ก็สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณทางเฮียชาญ
ครับ
เจ้าของครับชอยิ่งเจริญที่
ครับผม
ให้ความอนุเคราะห์ในการติดรถไปรีวิวรถตัว อาร์ ห้าร้อยคันนี้
อาห้าร้อย ครับ
นะครับ ต้องขอขอบคุณทางเฮียมากเลยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณหลายๆท่านหลายๆคน ที่ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นทางสแกนเนียสยาม
ครับ
หรือ เพื่อนผมพี่น้องผมหรือคนรู้จักผมที่ เขาสนับสนุน นะครับ ต้องขอขอบคุณมาในโอกาสนี้ยังไงก็ขอขอบคุณมากเลยครับ
โอเคครับผม
ไว้โอกาสหน้า
โอกาสหน้าเนาะ
โอกาสหน้า
อ่า
เดี๋ยวได้เจอดีก็จะส่วนจะเป็นรุ่นไหนอะไรอย่างนั้นก็รอติดตามกันที่ดีนะครับ ขอบคุณครับ